PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
อัปเดตทุกเรื่องราวค่ะที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมและก็ tv ดาวเทียมนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยปกติแล้วน้องการก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับชุดจานดาวเทียมนะคะ มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆ
อืม
ให้กับคุณเพื่อนช่างและผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของเราได้รับทราบแหละนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กรณีที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการบริการ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าหลายบ้านเนี่ยก็ติดตั้งไปแล้วแหละ ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะบางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะที่บ้านตัวเองมีปัญหาแล้วจะต้องติดต่อช่างที่ไหนยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ซึ่งเรามีกรณีที่เป็นทีมงานติดตั้งมาตรฐานของเราเข้าไปบริการโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ นั่นก็คือทีมงานของ Polysat นั่นเอง
ค่ะ
จริงๆต้องให้น้องการเล่าถึงอาการก่อนนะคะสำหรับบ้านนี้ที่โทรเข้ามาแล้วก็แจ้งรายละเอียดของการเสียหรือว่าการรับชมไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรยังไงคะ
อืม ค่ะสำหรับอาการของบ้านหลังนี้นะคะที่มีปัญหานะก็คือว่าเขาติดตั้งเนี่ย3จุดด้วยกันนะคะแล้วก็มีอยู่จุดหนึ่งรับสัญญาณไม่ได้เลย
ค่ะ อืมอืม
นะคะแล้วก็ ทีมช่างก็พาเข้าไปนะคะเพื่อไปทำการ service อุปกรณ์ที่เขาเตรียมไปนะคะก็จะเกี่ยวกับสมมุติฐานที่เขาได้ สมมุติไว้ว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นที่อะไรบ้างนะคะอุปกรณ์ที่เขาเตรียมไปก็คือจะมีเครื่อง receiver นะคะมีLNB นะคะแล้วก็ D2R สำหรับแยกจุดนะคะแล้วก็มีสายนำสัญญาณสำหรับใช้ทดลองเส้นสั้นๆประมาณ
ค่ะ อืม
10 เมตรนะคะแล้วก็มีพวกกล่องเครื่องมือประแจไขควงที่ใช้สำหรับติดตั้งจานนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบันไดอันนี้ก็ขาดไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ อืม
เราก็คือทีมช่างเนี่ยก็จะไม่ทราบว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นที่จุดไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่านำบันไดไปเนี่ยก็จะสามารถที่จะแก้ไขได้เลย
อืม อื
ณวันนั้นนะคะแต่ปกติของทีม
ม ค่ะ
service Polysat เนี่ยเขาเวลาเขาไป service เขาจะไปมอเตอร์ไซค์นะคะซึ่งก็จะไม่มีบันไดซึ่งเขาเข้าไปครั้งแรกเนี่ยนะคะเขาก็จะไปทำการตรวจเช็คถ้าหากว่าทำการแก้ไขได้เลยโดยไม่ใช้บันไดเนี่ยเขาก็แก้ไขได้ในวันนั้นแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้บันไดเนี่ยเขาก็จะต้องให้ทีมติดตั้งเนี่ยไปทำการ
อืม
service ก็คืออาจจะมีการแบบสรุปอะไรเรียบร้อยเป็นที่จุดนี้ไปทำการแก้ไขแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็ไปงานต่องานอื่นต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนกระบวนการทำงานการบริการของทีมงาน Polysat เนี่ยจะมี
ค่ะ
step ที่ว่าถ้าลูกค้าโทรเข้ามาและแจ้งอาการเสียนะคะของเครื่องรับก็ดีหรือว่าการรับสัญญาณทีวีจุดใดจุดหนึ่งก็ดีเนี่ยก็จะมีหน่วยรถเร็วว่าอย่างนั้นนะคะมอเตอร์ไซค์และก็อุปกรณ์บางส่วนเนี่ยเข้าไปดูก่อนเข้าไปเช็คก่อนเพราะจริงๆบางครั้งลูกค้าโทรมาเนี่ยอาจจะบอกได้บ้างไม่ได้บ้าง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ ค่ะ อืม ใช่บอกไม่หมดอา
อาจจะ ไม่เข้าใจกันเงี้ยก็ต้องให้ทีมเนี้ยเข้าไปดูนะคะพอเข้าไปดูตรวจสอบเสร็จสรรพเรียบร้อยตั้งสมมติฐานว่าอาจจะเกิดจากอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นใบจาน
ค่ะ ค่ะ
receiver สายนำสัญญาณอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบชุดประกอบเซตที่บ้านหลังนั้นติดตั้งอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็จะทำการแก้ไขแหละหากเขาสามารถแก้ได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีที่แบบโอ้โหมีปัญหาหลายจุดและที่สำคัญเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้บันไดเพื่อที่จะปีนไป
อืม ค่ะ อืม ตรวจสอบอา
ปรับหน้าจานก็ดีหรือว่าปีนไปเช็คสายอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะมีทีมงานอีกส่วนหนึ่งค่ะโดยที่หน่วยรถเร็วตรงนี้เขาก็จะทำการ
เช็กสาย อืม ค่ะ
record บันทึกแหละ
ใช่
นะคะว่าบ้านนี้จริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากอะไรยังไงนะคะสมมุติฐานน่าจะเป็นแบบไหน
สรุป อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งเรื่องตรงนี้ต่อไปยังทีม service ซึ่งเป็นทีมใหญ่ว่าอย่างนั้น
ค่ะใช่
หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นทีมติดตั้งเลย
อา
นะคะก็จะเข้าไปดู
เป็นรถ รถยนต์
ใช่
รถปิกอัปแล้ว
ตรงนี้ก็จะสะดวกในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ
อา ค่ะ
เพราะมีหลายส่วนที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะเอาไปไม่ไหวเอาไปไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยคือเราไปก็โอ้โหประจวบเหมาะเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งทีม service รถเร็วของเรานะคะ เข้าไปดูก่อนแล้วก็โทรเข้ามาคือลูกค้าก็ใจร้อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ปกติเคยดูได้ไงในทุกๆจุด
อะฮะ
แต่วันนั้นเนี่ยแหมดูไม่ได้ก็เริ่มจะหงุดหงิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็โอ้โหพอดีเลยเราก็เข้าไปเลยนะคะ ในเรื่องของการบริการ
ใช่ค่ะ
แต่นี่ไปอ่ะเห็น
อืม
คือมีทีมช่างของเราแค่คนเดียวเองอ่ะคุณปรีดา
ใช่ค่ะถ้าเป็นทีม service จะมี1คน
อ๋อเหรอ
ถ้าทีมติดตั้งก็จะมี2คนแต่ปกติการติดตั้งเนี่ยใช้คนเดียวก็พอแต่ถ้าใช้2คนระยะเวลามัน
เร็วขึ้นอ๋อ
เร็วขึ้นเพราะว่าทีม Polysat เขาต่อวันเขาติดตั้งเยอะ
เยอะ นอกจากอุปกรณ์ที่น้องการได้บอกไปนะคะว่าเขาจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างเพื่อทำการตรวจสอบทดสอบนะคะในจุดต่างๆที่เกิดปัญหาก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่การสันนิษฐานเนี่ยสิกับประเด็นแรกก็คือติดตั้ง3จุดด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็ดูอยู่ดีๆพอมาวันหนึ่งแล้วอีกจุดหนึ่งมันดูไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
อา ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็คุณบิดาก็เข้าไปตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นอะไรกันแน่คือมันทีมช่างเนี่ยเวลาไป
ค่ะ
service ก็ต้องตรวจสอบหมดทุกอย่างเพื่อที่จะหา สาเหตุที่มันทำให้เกิดปัญหานะคะแต่ละห้องเนี่ยคุณปรีดาก็ต้องเข้าไปตรวจสอบแต่ละห้องด้วยว่าเป็นอาการไม่มีสัญญาณเนี่ยเหมือนกับที่ลูกค้าแจ้งไหมนะคะตรวจสอบแบบละเอียด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณปรีดาก็พบอีกอาการหนึ่งก็คือช่อง Workpoint กับช่องรักลูกนะคะ
ค่ะ
ช่อง Workpoint ลำดับที่ 7 ช่องรักลูกลำดับที่ 100เนี่ย เกิดสัญญาณอ่อนภาพสะดุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่คุณปรีดาจะต้องแก้ไขไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
จริงๆ ลูกค้าจะไม่ได้แจ้ง แต่ยังไงแล้วเนี่ยทีมติดตั้งมาตรฐานก็จะต้องทำการ
ค่ะ
แก้ไขให้ลูกค้าอย่างเรียบร้อย
อืม แบบเบ็ดเสร็จให้ดูได้แบบคมชัด1,000,000%ทุกช่องนั่นเองนะคะกับ
ค่ะ
การกับปัญหาแรกที่เราเจอนะคะเราก็ต้องมีการตั้งสมมติฐานก่อนแหละ
อืม ค่ะ
นะคะว่าเอ๊ะอาจจะเกิดอะไรบ้างยังไงน้องการแจ้งรายละเอียดให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับอาการแรกนะคะ เราก็ตั้งสมมุติฐานไว้ 3 สมมุติฐานด้วยกันนะคะ อันแรกจะเป็นเครื่องเสียหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ กับ2เนี่ยมัลติสวิตช์เสียไหมนะคะ
ค่ะ
สมมติฐานที่3นะคะ ก็คืออันสุดท้ายเนี่ยเป็นสายนำสัญญาณขาดหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันขึ้นว่าไม่มีสัญญาณก็เป็นไปได้ทั้ง
ค่ะ อืม
3 อัน ข้อสมมติฐานข้อแรกนั่นก็คือเครื่องเสียหรือเปล่า
ค่ะ
พอดีว่าคุณปรีดานะคะที่เป็นช่างมาตรฐานของเราเนี่ยได้เตรียมเครื่องวัดมาด้วย เครื่องวัดตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ
tv และ receiver นะคะมารวมกัน
ค่ะ
จะเป็นอันขนาดเล็กเลย เล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับในใช้ในการติดตั้งเพราะว่าไม่ต้องเสียบไฟบ้านนะคะ
อืม ค่ะ
มีฐานไว้เลย เขาก็เอาเครื่องนี้นะคะไปเสียบกับสัญญาณณจุดนั้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าสัญญาณเนี่ยถ้าเกิดว่ามี ตัวเครื่องวัดเขาจะร้องตีดนะคะแต่ถ้าสัญญาณไม่มีเนี่ยก็จะเงียบไปเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็พอทดสอบแล้วปรากฏว่าไม่มีสัญญาณ เขาก็เลยไม่ได้เอาเครื่อง receiver ที่เตรียมมานะคะไปลอง เพราะว่าสรุปแล้วว่าเครื่องเนี่ยไม่เสีย
ค่ะ อืม
นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะไปสู่ข้อสมมติฐานที่2นะคะ นั่นก็คือมัลติสวิตช์เนี่ยเสียหรือเปล่านะคะ คุณปรีดาก็เข้าไปตรวจสอบที่มัลติสวิตช์ก็ปรากฏว่าเป็นมัลติสวิตช์ 4S D2R 4S นะคะ
อืม ค่ะ
เขาก็เห็นว่ามีขั้วหนึ่งที่ลอยไว้ไม่ได้ต่อ
อืม
เพราะว่าเขาต่อ 3 จุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นปัญหาว่าเอ๊ะเราไม่รู้ว่าแต่ละจุดเนี่ย เขาเดินสายไปที่ห้องไหนบ้างนะคะ
อืม
อย่างแรกก่อนเนี่ย ปลดสายทั้ง 3เส้นเนี่ยออกเพื่อที่จะทำการเช็คนะคะว่า
อืมค่ะ
D2R ใน 3 ขั้วเนี้ย ใช้งานได้ไหม มีสัญญาณออกมาหรือเปล่า
ค่ะ
ก็จะใช้เครื่องวัดเนี่ยไปเสียบ
อืมๆ วัดอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็ปรากฏว่า D2R เนี่ยไม่เสียนะคะ
อืม
ทีนี้ก็จะสู่ ข้อสมมติฐานที่ 3 แล้ว
ค่ะ
นะคะ นั่นก็คือเรื่องของสายนำสัญญาณมันขาดหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่คือปัญหาที่ว่านั้นก็คือ เขาไม่รู้ว่าสายเส้นนี้ไปห้องไหน
ค่ะ
สายเส้นนี้ไปห้องไหน ก็ทำการไล่สายทีละเส้นนะคะ
ค่ะ
เขาก็ลองเช็ค ลองปลดออกดูซิว่า เครื่องห้องอะที่ดูได้เนี่ยตอนนี้ดูได้ไหมนะคะถ้าปลดออกแล้วห้องนั้นดูไม่ได้ก็แสดงว่าสายสัญญาณเส้นเนี้ยก็ไม่ใช่ก็จะเหลืออีกเส้นเดียวนะคะที่เหลืออยู่ก็แสดงว่าเส้นนี้แหละคือเดินไปห้องที่มีปัญหานั่นก็คือห้องที่ไม่มีสัญญาณทีนี้คุณวีดาก็จะต้องทำการไล่สายแต่ไอสายเส้นเนี้ยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เดินไปตรงไหนบ้างเดินผ่านไปตรงไหนบ้าง
อืม ค่ะ
หนูมากัดหรือเปล่า
อ๋อ
นะคะ ก็ทำการไล่สายกันนานพอสมควรเลย
อ๋อเพราะว่าในจุดที่ติด multi switch เนี่ยก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับจานดาวเทียมแหละนะคะก็คือไม่ได้ไกลกันมากแต่อยู่ในอาคารนะ
ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
แล้วก็มีการไล่สายลงไปเพราะว่าบ้านนั้นเนี่ยมีอยู่2-3ชั้นด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
การไล่สายลงไปห้องล่างสุดเนี้ยจะต้องผ่านฝ้าจะต้องผ่านเพดานอะไรหลายๆอย่างแต่โชคดีที่เขาไม่ร้อยท่อนะ
อืม ใช่ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่เพื่อนช่างของเรานะคะคุณปรีดาเนี่ยก็ทำการทดสอบอย่างที่บอกว่าในการตั้งสมมติฐานเนี่ยเรารู้อาการแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นอะไรยังไงในการตั้งก็จะมีการตรวจสอบตามจุดของอุปกรณ์ต่างๆนะคะเริ่มจากปลายทางก่อนเลยนั่นก็คือหน้าจอพอหน้าจอคือไม่มีสัญญาณปั๊บมาที่เครื่องรับนะคะพอเครื่องรับตรวจเช็คดูแล้วเนี่ยก็คืออ่ะสัญญาณไม่มานี่
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
เครื่องก็อาจจะยกออกก่อนเพราะว่าไม่ได้เสียอะไรแต่อยู่ที่สายแล้วแต่สายเนี่ยเราก็ต้องไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะพอมาถึงจุด
ค่ะ ค่ะ
multi switch multi switch ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาค่อนข้างมากนะคะเพราะว่ามันมีการต่อขั้วมันมีการเชื่อมโยงสัญญาณอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแต่พอเพื่อนช่างของเราเนี่ยมาเช็คตรง
ค่ะ ค่ะ
multi switch แล้วนะคะทั้ง 3จุดทั้ง4จุดด้วยกันนะคะที่มีสัญญาณออกมาก็ออกปกตินี่นานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหรือว่าสมมติฐานที่เราตั้งมันก็จะแคบลงแคบลงในที่นี้ก็จะเหลือช่วงของสายนำสัญญาณแล้วแหละนะคะจาก multi switch มาถึงเครื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
receiver นั่นเองแต่คือบ้านนี้เนี่ยมีทั้งหมด3จุดด้วยกัน
ใช่ ค่ะ
นะคะเขาก็ต้องดูไล่ไปทีละจุดทีละสาย
ค่ะ
ว่าเอ๊ะจุดที่บอกว่าห้องเนี้ยที่มันเสียเนี่ยที่มันมีปัญหาเนี่ยคือสายเส้นไหนกันแน่เชื่อมต่อไว้ยังไงกันนะคะก็เลยเป็น
ค่ะ
ทริคหรือว่าเคล็ดลับเล็กๆนะสำหรับคุณเพื่อนช่างที่ไปติดตั้งหลายจุดแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นึกว่าไอ้ตัวปลายสายอะ
อืม
ระหว่างหัวกับท้ายเนี่ยน่าจะทำจุด
ค่ะ
mark ไว้ก็ดีนะคะจะได้รู้ว่าเอ๊ะนะปลายสายตรงเนี้ยถ้าสมมติจุด
อืมค่ะ ใช่
mark ไว้สีดำเงี้ย
ค่ะ
ปลายสายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีดำด้วยก็จะรู้โดยที่ไม่ต้องไล่สายอะไรให้มันยืดยาว
อืม ค่ะ
นะก็อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่ง่ายๆไม่ได้เสียเวลาอะไร
อืม
นะคะในการที่จะเข้าไป service ในการที่จะเข้าไปดูแล
ใช
ก็จะทำให้คุณประหยัดเวลามากขึ้นไม่ต้องมานั่งไล่สายอยู่เพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกถ้าบ้านไหนนะคะมีหลายชั้นหรือว่ามีหลายซับหลายซ้อนการเดินสายก็จะยิ่งยุ่งยากและการเข้าไป
่ ค่ะ ใช่ ค่ะ โอ้โฮค่ะ
service แบบนี้นะบางคนต้องรื้อฝ้ารื้อแล้วรื้ออี่กเงี้ยโอ้เสียเวลา
ใช ใช่ค่ะ ถ้าหากว่าต้องเดินไปในฝ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราเขียนผังไว้เลยก็ดีนะคะเอาไว้ที่บ้านนั้นเก็บไว้เลยเพื่อง่ายต่อการ
<laughs> ใช่ไหม
service
ถูก
บางทีเรา เราเองนี่แหละไป service หรือไม่ก็เป็นร้านอื่นที่ไป
ค่ะ ค่ะ
service ก็จะได้ ก็คือจะได้สะดวกมากขึ้น
ค่ะจริงๆร้านที่เข้าไปติดตั้งก็คือนะร้านที่ service นั่นแหละคุณก็จะสะดวกสบายนะคะในการที่จะดูแลคุณลูกค้าได้อย่างรวดเร็วด้วยเพราะตอนนี้ติดตั้งไปก็เยอะแยะมากมาย
อ่า ถูกค่ะ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมี การแก้ปัญหาเนี่ยแหละแล้วก็มีปัญหาเพิ่มอีกหนึ่งรูปแบบด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรมาตามต่อกันพักสักครู่เดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ
ค่ะ
Satanswer ของเราอยู่กับกรณีศึกษานะคะของการเข้าไป
ค่ะ
service บ้านหลังหนึ่งนะคะซึ่งเป็นบ้านและบริษัท
อืมค่ะ
อยู่ด้วยกันแต่เขาก็จะแบ่งโซนแหละนะคะคนก็ค่อนข้างเยอะนะที่เราไปห้
ค่ะ <laughs> ครอบครัวใหญ่
องก็หลายห้องถึงต้องมีการติดตั้งหลายจุดไงนะคะแต่เจ้าของบ้านน่ารักมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ก็ใจดีก็คืออำนวยความสะดวกให้เราแล้วก็จริงๆแล้วคือทีมงานของเราไปเนี่ยหลักๆแหละก็คือคุณปรีดานะคะตัวแทนติดตั้งมาตรฐานของเราจาก
ค่ะ ค่ะ
Polyset แล้วก็มีทีมในการถ่ายทำ
ค่ะ
วันนั้นไปก็หลายคนเขาก็แบบด้วยบ้านที่แบบว่าของเยอะมาก
ค่ะ
เราก็แบบว่าจะแบบให้เขามาดูมาเฝ้าดูเราด้วยนะเพราะจริงๆอย่างที่บอกว่าการเข้าไป
อา
service เนี่ยคือมันก็จะมีหลายกรณีแหละด้วยความที่ของเขาเยอะบ้านเขาเยอะอย่างเงี้ยถ้าเกิดอะไรสูญหายไปเราก็ใจไม่ดีนะ
ค่ะ อา ค่ะ
เราก็ต้องบอกตลอดว่าอาม่าค่ะอาม่า มายืนดูนะ
อา
มายืนดูว่าทีมงานเนี่ยทำงานยังไงโน่นนี่นั่นแต่อาม่าเขาก็ใจดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
น่ารักแล้วก็เจ้าของบ้านก็น่ารักมากๆด้วย
ค่ะ
กับปัญหาแรกที่เราเจอนั่นก็คือติดตั้ง3จุดจุดหนึ่งเนี่ยดูไม่ได้นะคะพอเราไล่ดูจากสมมุติฐานที่เราตั้งขึ้นเครื่องเสียไหมสรุปว่าไม่เสียนะมัลติสวิตช์เสียหรือเปล่าไม่เสียเช่นเดียวกันนะคะปัญหาก็คือแคบลงอยู่ที่สายนำสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่เราจะต้องมาไล่ดูค่ะในเรื่องของสายนำสัญญาณเนี่ยคือตอนแรกเราดูก่อนแหละว่าเป็นสาย
ค่ะ
PSI High Speed หรือเปล่า
อา
นะคะซึ่งก็ใช่
<chuckles> ค่ะเพราะเราไปติดตั้งเนาะอา
ใช่ก็คือ PSI แบบครบเซตเลยนะคะแต่เราก็ต้องมาไล่ว่าเนื่องจากสายตรงนี้มันร้อยมันอยู่บนฝ้าซึ่งฝ้าก็จะมีแบบอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ มีทั้งฝ้าด้วยมีนอกอาคารด้วยซึ่งเราก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงไปทางไปร้อยไปที่ฝ้าหรือว่าร้อยออกมาจากนอกอาคาร
ค่ะ ตัวอาคาร
อ่า ก็ไล่กันอยู่พักใหญ่
ค่ะ
คุณบิดาก็พบแล้วว่ามันอยู่นอกอาคาร
คือเป็นจุดที่แบบว่าสายนำสัญญาณยาวที่สุดกว่าเพื่อนด้วยซ้ำ
ใช่นะคะแต่ก็ไม่เกิน30นะ
เออ ค่ะ
ก็อาจจะพอดีก็ได้
เออ
<laughs> พอดีเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันยาวนะคะ
อา ค่ะโอเค อืม
ซึ่งคุณบิดาก็ตรวจสอบแล้วพบว่า มันไม่ขาดนะ
เออๆๆปกติดี
เออ ปกติดีนะ
แล้วทำไมอะแล้วเกิดอะไรขึ้นอะ
แต่ข้อสังเกตอีกอย่างคือมันมีข้อต่อ
อืม
ข้อต่อตรงใช่ไหมคะก็จะมีอยู่2จุด
ค่ะ
ก็เลยมันจะมีนอกอาคารกับในอาคาร
ค่ะ
นะคะนอกอาคารนะคะเขาก็จะพัน เทปพันสายไฟอย่างเรียบร้อย
พันสายไฟอะฮะ ค่ะ
แต่เราก็ ต้องไล่ทุกจุดนะคะตอนนี้เหลือตรงข้ออย่างเดียวแล้วข้อต่อนะคะเราก็ไปไล่นอกอาคารก็ต้องใช้บันไดโชคดีที่เอาบันไดมาเนาะก็ไปไล่ไปเช็ค
อืมๆๆ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แบบเดิมก็คือใช้เครื่องวัด
อะฮะ
ซึ่งง่ายซึ่งเนี่ย เครื่องวัดเนี่ยก็จะดีตรงนี้ก็คือว่ามันนอกอาคารแล้วอยู่ชั้นสองอ่ะต้องใช้บันไดสูงขึ้นไปแล้วมัน
อืม อะฮะ
ในการเสียบไฟหรืออะไรต่างๆมันไม่สะดวกและ
ค่ะ คือจุดไหนก็สามารถที่จะวัดสัญญาณได้เลยว่าอย่างงั้นหาก่เราใช้เครื่องวัดแบบกระทัดรัดตรงนี้อืม
ใช อืม ใช่แล้วพอ ในการเช็คมันก็ง่ายแค่เอาตัวข้อต่ออีกด้านหนึ่งของ
ค่ะ
LNB นั่นแหละก็เอามาจิ้มใส่ตัวเครื่องวัด
อือฮึ ค่ะ
แค่นั้นมันก็มีเสียงไม่มีเสียงมันก็จะบอกได้แล้วว่ามันมีสัญญาณหรือเปล่าคือเอาไปเสียบแล้วปุ๊บมันมีเสียงก็แสดงว่าเอ้ยมีสัญญาณมา
สัญญาณมาหรือเปล่า อืม อ๋อในจุดที่เป็นข้อต่อนอกอาคารเนี่ยก็คือเราทดสอบแล้วก็คือสัญญาณมาปกติว่าอย่างงั้น
อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อาแล้วพอจากนั้นเราก็ไล่ๆๆมาเรื่อยๆจนมาเจอข้อต่ออีกจุดหนึ่ง
ก็ คือตรงนั้นแล้วอะตรงข้อต่อตรงนั้นยังเรายังไม่สรุปดีเพราะว่าเราต้องทดสอบข้อต่ออีกว่าข้อต่อเนี้ยมันมีคุณภาพหรือเปล่า
อืม เออ อะฮะ ค่ะ
มันเสียหรือเปล่านะโดยการเอาสายนำสัญญาณที่เราเตรียมไว้สำหรับทดลองอะเส้นสั้นๆที่บอกว่า10เมตรอะนะคะ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
มาต่อผ่านข้อต่อแล้วก็เอาอีกสายด้านหนึ่งมาเสียบที่เครื่องวัด
ค่ะ อา
นะคะแล้วก็เช็คว่าสัญญาณมาไหม
อ้อ
ก็ปรากฏว่า
มาปกติโอ้เราต้องเช็กละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
มา ใช่ ใช่ค่ะ
คุณภาพของข้อต่อนี่ก็สำคัญด้วยเหมือนกันอ้อ
ใช่มันอาจจะเสียก็ได้ มันขาดในหรือมันเป็นอะไรก็ได้อะค่ะ
เหรอ สนิมขึ้นขี้เกลือเข้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันอ๋อ
ใช่ใช่ก็คือโอ้โหขึ้นไปสูงขนาดนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
ใช่ไหม แล้วอยู่นอกอาคารด้วยไงฝนอาจจะเทลงมาแดดอาจจะส่องงี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ในจุดที่เป็นข้อต่อ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าข้อต่อตรงนั้นไม่ได้เสียปกติดีสัญญาณมาเต็มที่
ไม่เสีย ใช่ ใช่แล้วก็คุณบิดาก็ต่อเข้าไปแล้วก็พันเทปอย่างดี
อืม อืมเรียบร้อย
ให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจสอบจุดที่จุดข้อต่อตัวสุดท้ายละ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในห้อง
อาอันนี้ในอาคารแล้วค่ะ
ในอาคารละซึ่งดูโดยดูด้วยสายตาเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่ามันมีปัญหานะ
ก็เขาพันสายไฟไว้อะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้พัน
อ้าวเหรอ
อ๋อขนาดว่าไม่ได้พันเรามองเอ๊ะมันก็ต่อปกตินี่
ปกติอืม
แต่ครั้นี้ก็อ่ะไปเช็คคือวิธีการแบบนอกอาคารนั่นแหละค่ะก็คือ
ค่ะ
ปลดข้อต่อออกมานะคะแล้วก็เอาใส่
อืม ใช้เครื่องวัด
ใช้เครื่องวัด
อ่าเช็ค
เช็ค สัญญาณมา
อา
แล้วก็ใช้ข้อต่อเสียบข้อต่อแล้วก็ทดสอบข้อต่อว่าเสียไหม
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ก็ปรากฏว่าสัญญาณก็มาผ่าน
อ๋อผ่านหมดเลย
นะคะ ใช่ใช่เออ
อ้าว ก็ไม่มีปัญหาสิ
ใช่แต่เป็นปัญหาตรงที่ไออีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่มาต่อนี่แหละ
อา ค่ะ
อืม เส้นทองแดงอะค่ะ
ค่ะ
มันอาจจะสั้น
ค่ะ
บวกกับหมุนเข้าไปกับข้อต่อเนี่ยหมุนไม่สนิท
อื
หมุนไม่สนิทแล้วก็เลยทำให้ทองแดงข้างในมันไม่ไปต่อเข้ากับตรงข้อต่อไม่แตะกัน
ม อะฮะ อ๋อ
ทำให้สัญญาณมันมาไม่ได้ใช่มันขาดตรงนั้นแค่นั้นเอง
ขาดตรงนั้นอา คือโอ้โฮละเอียดมากเลยอะจริงๆในการต่อข้อต่อตรงเนี้ยคือนี่คิดว่ามันง่ายๆต่อปั๊บเสร็จสรรพมันก็น่าจะจู๊ดวิ่งปู๊ดเลยแต่จริงๆแล้วมันขาดช่วงแค่นิดเดียวเอง
<laughs> อ่าฮะ ใช่ ค่ะ อ่า ใช่ใช่
นะคะตรงเนี้ยก็ทำให้1จุดที่บอกเนี่ยมีปัญหาไม่สามารถรับชมได้แต่พอเราไปเช็กๆๆอื้อฮือตรงนี้นี่เองคือใกล้จะถึงเครื่อง
อืม ใช่ใช่
receiver แล้วด้วยนะ
อ่าใช่คือตอนแรกไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เช็คนะคือหมายถึงว่าไม่ได้ดูว่าเอ้ยมันมีปัญหาตรงนี้ป่ะ
อา ค่ะ อืมๆ
คือมองเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง
อา ค่ะ
ก็เลยมองข้ามตรงนั้นไปว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นที่การติดตั้งหรอกเพราะว่าติดตั้งเรียบร้อย
อ๋อโอเค ค่ะอ้าวแล้วจริงๆแล้วน้องการบอกว่ามันไม่เกิน30เมตรแล้วทำไมเขาจำเป็นจะต้องต่อหลายข้อต่อจังอะ
อ่าฮะ ก็ ได้สอบถามได้สอบถามกับเจ้าของบ้านด้วยนะคะก่อน
ค่ะ
จริงๆสอบถามก่อนที่จะไปไล่สายกันอีกว่าปัญหานี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากเกิดขึ้นตอนไหน
อืมๆ อา
อาม่าก็บอกว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ย มีช่างมาติดตั้ง
ค่ะ
จาน UBC
ค่ะ
นะ
True Vision
เรา True Vision นะคะเราก็เห็นแล้วเออเครื่อง
ค่ะ
True Vision เนี่ยอยู่ห้องห้องนั้นนะที่มีข้อต่ออ่ะ
อา อีกห้องหนึ่งอะฮะ
แล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นแหละดูไม่ได้
ๆอ๋อเอ๊ะอย่างงี้เราต้องโทษช่างของ
เออ
True หรือเปล่าเนี่ย
ก็จริงๆก็ยังไม่ได้โทษใครแต่คือเรามาเราก็ตั้งใจที่จะมาแก้ปัญหาให้ลูกค้าเพราะว่าจริงๆนะบ้านนี้นะคะอีก10
<laughs> อาๆแก้ปัญหาให้เออ
วันหมดประกันการติดตั้ง
อา อ๋อเหรอเหรอ
ใช่
เกือบไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วอีกสิบวัน
เกือบเกือบได้เสียตังค์แล้ว
<laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวมาดูว่าเราจะมีเรามี แง่คิดยังไงบ้างกับเคสนี้นะคะก็
อืม ค่ะ
คืออาม่าก็บอกรายละเอียดหมดแล้วอาม่าก็บอกเฮ้ยมันหรือว่ามันจะเป็นที่ UPC หรือเปล่าเขาเรียกเป็น
ค่ะ
UPC ไง
อาๆ
ก็เราก็เอะใจแล้วแต่เราก็ยังไม่คิดว่าเราคิดไม่ยังคิดไม่ได้หรอกว่ามันเป็นที่จุดไหนบ้างแต่พอมาเจอข้อต่อตรงนั้นแหละเรารู้แล้วว่า
ค่ะ อืม
จุดนั้นเดิมเป็นเครื่อง psi
ค่ะ อา
แต่ว่ามาปัจจุบันเป็นเครื่องของ
ของ True
True Vision แล้ว
เหมือนว่าบ้านเนี้ยเขาติดตั้งเพิ่มเป็นของ
นะคะ อ่า
True Vision แล้วก็ลิงก์ลงมาเพื่อที่จะมาดูณจุดนี้
ใช่ ค่ะ
นะคะและจุดนี้เองเนี่ยซึ่งเดิมเป็น psi เขาก็ย้ายไปอีกห้องหนึ่งข้างๆกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องมีการต่อสายนำสัญญาณเพิ่มเพื่อที่จะเชื่อมต่อไปห้องข้างๆนั่นเอง
ใช่ ข้างๆกัน ที่ดูไม่ได้อะค่ะ
อ๋อตรงนี้
อ่า
เองอืม
คือก็นะถ้าเกิดว่าวันนั้น
ค่ะ
มีคนอยู่บ้านใช่ไหมคะแล้วเข้าไปตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องของตัวเองจริงๆก็ไปโทษเจ้าของบ้านไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีผลกระทบ
ค่ะ อาใช่ ค่ะ
กับเครื่องอื่นๆด้วย
อ๋อ
แค่ว่ามาติดตั้งเพิ่มของ True Vision แต่ทำไมไปกระทบกับเครื่องอื่นๆด้วยเขาจะไม่ทราบตรงนี้จริงๆต้องเป็นที่ช่างติดตั้งนั่นแหละที่มาติดของ
ค่ะ ใช่ อืม ใช่ไหม
True Vision ว่าทำไมคุณต่อสายให้เขา
เออ
คือต่อเชื่อมจากจุดนั้น
ค่ะ
ให้มันยาวไปอีกห้องหนึ่งแล้วทำไมไม่ไปเช็คสัญญาณอีกห้องตรงนั้นด้วย
อืม อ๋อ อ๋อ
อ่า
เหมือนกับว่าช่างที่เข้าไปติดตั้งของ True Vision เพิ่มเนี่ย
อืม
คือคิดว่าตัวเองก็มาติดแค่ True Vision ให้มันลิงก์ลงมารับสัญญาณได้1จุดก็ผ่านแล้ว
ค่ะ
แต่ไอในจุดที่เป็นการติดตั้งเดิมของ
ค่ะ
psi ก็เชื่อมต่อไปอีกจุดหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ไป
อืม
recheck ไงว่ามันสามารถที่จะดูได้หรือเปล่านะคะมีปัญหาติดขัดตรงไหนหรือว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาก็คงเช็คแหละแต่วันนั้นมันดูได้แล้วพอหลังจากนั้นมันดูไม่ได้
ค่ะ อืม มันจะไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า
เนาะ
การต่อลักษณะนั้นอะ
อืม
ต่อยังไง คือ ถ้าต่อแล้วมีสัญญาณ
ค่ะ
นะคะ มันก็มีสัญญาณตลอด
อ๋อใช่ไหมเออ
แต่ถ้าต่อไม่มีสัญญาณเนี่ย มันก็ไม่มีโอกาสไปแตะได้
ถูกเออเพราะอยู่ดีๆสายมันจะยืดออกมาแล้วก็ทำให้แบบว่าทองแดงไม่แตะกันมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหม
อ่า ค่ะ
แต่คุณเพื่อนช่างนะอันเนี้ยเป็นกรณีที่จะต้องใส่ใจมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าอ้าววันนี้เนี่ยคุณลูกค้าเรียกเราให้ไปติดตั้งจาน
อืม
UBC หรือว่าจาน True Vision แล้วเราก็จะดูแลเฉพาะจานที่เราติดตั้งแล้วจบนะคะในจุดอื่นๆเอาเป็นช่างคนอื่นไปติดตั้งคุณก็ดูแลกันเองอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเอ
อืม อ่าใช่ค่ะนี่เขาเรียกว่าจรรยาบรรณหรือเปล่า
อ เออ <laughs> จะต้องไปคิดพิจารณากันนิดนึงเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องราวของการติดตั้งแต่ส่วนใหญ่นะน้องการนึกว่าคนที่เป็นช่างติดตั้งติดจานดาวเทียมเนี่ยเขาก็สามารถที่จะติดตั้งแบบว่า
<laughs> อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
ได้หมดอะไม่ว่าจะเป็น True หรือว่าไม่ว่าจะเป็น psi อย่างเงี้ยทำไมเขาไม่ดูแลไปให้เสร็จสรรพทีเดียวหมดเลยล่ะ
กันว่าส่วนใหญ่คือเป็นช่างติดตั้งที่ดี
อืม
ทุกคนค่ะ
ค่ะ
คือติดตั้งเพื่อ มอบความสุขให้กับ
คุณลูกค้าอืม
ลูกค้า ได้ดูเฮ้ยได้ดูแบบภาพชัดได้ดูตั้งหลายช่องแน่
ค่ะ อืม
โอ้มีความสุขจังเลย
ค่ะ
ช่างเห็นช่างก็ยิ้มกลับบ้านไปละนะคะแต่ว่าบางช่างที่แบบน้อยมากที่จะไม่ได้มองแบบเหมือนกับว่า
ค่ะ เออ ค่ะ
ความสุขของลูกค้าแบบเออก็เลยแบบมองข้ามตรงนั้นไป
อา โอ้ใช
อาจจะรีบกลับบ้านมีงานอื่นต่อหรือยังไงก็ไม่ทราบตรงนั้น
่ โอ้ อืมสรุปว่าบ้านนี้เนี่ยก็คือมีปัญหาตรงที่ข้อต่อนะคะคุณเพื่อนช่างเองในการที่จะไปติดตั้งเพิ่มจุดนะคะหรือมีการแก้ไขงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ช่วยดูให้มันครบถ้วนนะคะทั้งหมดว่าลูกค้าบ้านนี้เนี่ยเขาเคยดูแบบไหนไว้หรือว่าเคยดูจุดไหนไว้นะคะก็ดูแลตรวจสอบให้เขานิดนึงด้วยละกันนะคะเพราะว่าการดูแลแบบเบ็ดเสร็จสมบูรณ์นะคะลูกค้าก็จะประทับใจนะคะแล้วก็เป็นลูกค้าเราอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ในเรื่องของการเป็นช่างของเรานะคะก็จะมีความภาคภูมิใจไปในตัวด้วยกับอาชีพนี้นะคะส่วนปัญหาในจุดที่2นะคะต้องบอกว่าประเด็นที่2 นะคะที่เราไปเจอในการแก้ไขงานครั้งนี้
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ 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 ประเด็นค่ะ ใช
นะคะ
่
เราก็จะมีการแก้ไขให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับตัวแทนติดตั้งมาตรฐานของเราจะเป็นอย่างไรต่อกันในเทปหน้าดีกว่าวันนี้ Satanswer หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ